ไม่รู้จริง ผิดศีลเนี่ยเหมือนกันผิดศีลเนี่ยเหมือนกัน นี่ก็ผิดศีลเนี่ยเหมือนกัน จึงจะจัดว่าผู้นี้มีโลภะโทสะโมหะ ตามปกติแล้วถ้าไม่ผิดศีลไม่เรียก ทำสามประการนี้มีมีลักษณะไปเป็นอย่างนี้จึงจะเรียก เป็นของเป็นโทษ ความโกรธ ความโกรธ เนี่ยโกรธจนผิดศีลแต่โกรธนิ่งคิดในใจไม่เป็นไรนี่นะหลักใหญ่อย่างนี้นะ ตอนนี้มา ตอนนี้มาตั้งใหม่ตั้งใหม่มันจะมีความโลภมีอนุอนุภาพเป็นสามประการด้วยกัน อยากได้จนผิดศีลอยากได้ ไม่ ห่วง กาย ใจ ที่อยากได้ชนิดนี้ทำงานหามเล่าหามรุ่งหามค่ำเลยเนี่ยแต่ไม่ผิดศีล ที่สามอยากได้บุญได้กุศล เราจะเห็นว่าความโลภเนี่ยมีอานุภาพที่ร้ายติดอยู่อันหนึ่ง สองอันนี้เป็นธรรมชาติทุกคนต้องมี และอยากได้บุญนี่อยากได้พิเศษ ไม่ไม่เรียกว่ากิเลสด้วย ไม่เรียกว่าความโลภแล้วยังไม่เรียกว่ากิเลสอีกด้วยเพราะบุญนี่เป็นเครื่องนำส่งเสริมให้หลุดให้พ้นไปในที่สุด ต่อไปความโกรธ มีมีสภาพหงุดหงิด หงุดหงิดใจ หงุดหงิดใจแล้วก็ เอ่อ โทสะอยากจะ จนกายใจเดือดร้อน จนกาย ใจ เดือดร้อน เดือดร้อนที่สามผิดศีล ข้อนี้แปลกผิดศีลก็มาอยู่ข้างล่างเพราะว่าความโกรธจะเริ่มโดยการหงุดหงิดใจก่อน หงุดหงิดใจอะไรอะไรก็ไปตาม แล้วก็ที่สอง จนกระทั่งกายใจเดือดร้อน นะความโกรธจนกายก็ใจอึดอัดเหลือเกิน ร่างกายก็เดือดร้อน ที่สามก็ทำการลงไปกับผิดศีล ทีนี้ความหลง ก็มีสามเหมือนกันความหลง ไม่รู้ดีชั่วมัน ผู้ที่ไม่รู้จักความดีไม่รู้จักความชั่วเนี่ย คือหลงไม่รู้ไม่รู้คนไม่รู้คนไม่มีปัญญา รู้ว่า ตนเองหรือว่ารู้ว่า ตนเองเนี่ยสำคัญ หรือว่า ตนเองเป็นใหญ่ หรือว่าเราเนี่ยอะไรก็ตามต้องฉันก่อนคนอื่นช่างฉันก่อน หรือเห็นเห็นกับตัวก่อนเห็นกับตัว รู้ว่าตนเท่านั้นตนเป็นใหญ่อะไรก็ตามจะได้มาทำมาหากินอะไรฉันก่อน แล้วก็ข้อสามหลงจนผิดศีล จะหลงด้วยเหตุอะไรก็ตามความหลงนี่ก็ถือว่าสรุปง่ายๆคือผิดศีลมันคลุมเหมือนความมืดคลุม จะทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ไม่รู้กฎหมายบ้านเมืองไม่รู้จารีตประเพณีไม่รู้กฎเกณฑ์วัฒนธรรมศีลธรรมไม่รู้บุญรู้บาปไม่รู้มรรคไม่รู้ผลรวมอยู่ในหลง จนกระทั่งผิดศีลกระทำการไปอย่างใดอย่างหนึ่งผิดศีล ข้อนี้สำคัญคิดความไปกระทั่งถึงบำเพ็ญธรรมบางคนบำเพ็ญธรรม สร้างอำนาจจิตขึ้นแล้วทำให้เขาคนนั้นคนนี้เดือดร้อนบิดไส้ลงพันไม่ทำอะไรเราเคยยินเนี่ยเข้าเกิดนี้นี่หลง เพราะนั้น สิ่งทั้งสามสิ่งนี้ย่อมดลใจเราอยู่ตลอดเวลาดลจิตใจเราอยู่ กระทำจิตใจเราด้วยกันทั้งนั้นนะทุกคนที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ปุถุชน ธรรมชาติหรือความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมมันเป็นไปอย่างนี้ มันดลเราอยู่แต่นี้เราจะพิฆาตอันนี้ให้มันลงไปด้วยที่ไหน เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแต่ใจเท่านั้นน่ะ ต่อเนื่องกับเมื่อกี้นี่นะอะไรอะไรก็ใจอันนี้ก็เหมือนกัน ต้องมาจากใจ จิตเราใจเรา เราก็จะต้องทำย้อนกลับไปสำรอกไอ้พวกนี้ให้มันค่อยๆหมดจางลงแล้วหมดในที่สุด ด้วยการกระทำอย่างไร การดำเนินทางหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุใครที่บวชมาแล้วบอกโอ้ได้ยินมาเรื่อย บุญกิริยาวัตถุสามประการคือทานศีลภาวนา หนึ่งให้ทานหรือเราตักบาตรทำบุญหรืออะไรนั่นให้ทาน สองรักษาศีลสามเจริญภาวนาคือนั่งกรรมฐานสมาธิหรือวิปัสสนา ให้ทานพูดถึงเรื่องการให้มีสามประเภท ให้กับคนที่ต่ำกว่า เป็นคนง่อยเปียกเสียตัวเราไปวัด ให้กับคนที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าเราด้วย สติปัญญากำลังบุญวาสนาต่ำไปอย่างนี้ ที่สองให้กับคนเสมอกันให้กับญาติให้กับมิตรให้กับเพื่อนฝูง ภูมิธรรมเสมอกันที่สามให้กับผู้ที่สูงกว่าตั้งแต่บิดามารดา ปู่ย่าตายายตลอดจนสมณะชีพราหมณ์ และอานิสงส์ยังแตกต่างกันอีก ให้คนที่ต่ำกว่าเห็นเราไปแต่พระพระถม โยนไปก็ให้กับขอทานเกรงก็บอกแม่ให้รวยหมื่นล้านพันล้านเป็นเศรษฐีเป็นไม่ได้แต่มันชื่นใจเออก็ยังดีกว่านั้นมันเป็นไม่ได้หรอกเพราะแกยังมีคุณธรรมอะไรมาเสกสรรให้ฉันรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมันเป็นไม่ได้ แต่ว่าเราเออมันเป็นธรรมภาษิตเออดีดีเขาด่าหน่อยเพราะนั้น เราก็ให้แกสงเคราะห์แกแกก็ ร่างกายไม่ค่อยดี หรือให้กับใครก็ตามที่ต่ำ ให้กับสิ่งเขาเรียกว่าให้กับแบบแบบ วงศาคณาญาติญาติพี่น้อง มิตรสหาย บ้านไม่ต้องมีรั้วแต่โบราณเราเนี่ยมีแกง ปลาหมอมันขึ้นที่หนองมาชูชี แจกคนนู้นแจกคนนี้บ้านไม่ต้องมีรั้วเหมือนกัน เราอยู่กันเป็นสุขมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแจกจ่ายนี่ให้แบบนั้นหรือจะให้สงเคราะห์อื่นๆก็เหมือนกัน พากันอยู่เป็นสุขกลมเกลียวเหมือนพี่เหมือนน้องมีแกงมาหม้อแชร์กันไปทั่วหมู่บ้านเลย ให้กับคนเสมอกันปลูกฝังมิตรภาพมิตรไมตรีเจ็บไข้ได้ป่วยมีงานมีการเราก็ไปแสดงความเสียใจหรือดีใจแล้วจะอมงคลหรือว่า งานมงคล ให้สูงกว่าเราทำบุญตักบาตรกับผู้ที่มีศีลมีธรรม ตั้งแต่บิดามารดาปู่ย่า